ครับท่านผู้ชมครับ คลิปสั้นๆสักคลิปหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่า มีอยู่ฟาร์มหนึ่งนะครับที่อุบลราชธานี เมื่อก่อนเนี่ยท่านก็จะเดี๋ยวนี้น่าจะทำอยู่นะครับ คือท่านจะไม่ร่อนเนาะ ผมก็ตามดูอยู่แล้วท่านก็พัฒนาไปเยอะเลย เป็นฟาร์มแรกๆในอีสานเราเลยแหละนะครับ บอกชื่อก็ได้คือฟาร์มสีทองนะครับ อยู่บน ช่วงแรกๆเนี่ยโอ้ท่านตีตลาดไปเยอะเลยนะครับ ท่านไม่ร่อน ก็จะจำหน่ายแบบ เป็นเหมือนกับอะไรอ่ะก็เหมือนกับว่า พอเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็จำหน่ายเลยนะครับ เอามูลออกมาขายเลยโดยที่ไม่ร่อนนะครับ ที่ไม่ร่อนนี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะ มีกากเดนอ่ะมีตัวไส้เดือน มีไข่ไส้เดือนไปด้วย ในขณะที่เราร่อนเนี่ยนะตัวไส้เดือนและไข่ นะบางครั้งก็ ถ้าเป็นเครื่องร่อนดีๆ ก็จะแยกตัวแยกอะไรออกไปด้วยเลย ถ้าเครื่องร่อนที่อยู่ระดับกลางๆ ตัวก็จะไปกับกากเดนอย่างกรณีนี้นะครับนะเดี๋ยวตามมาดูนะครับนะครับ นี่ครับ อันนี้คือกากเดนนะฮะ กากเดนเนี่ย ก็จะมีตัวไส้เดือนเห็นไหมครับ ตัวไส้เดือนเยอะเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ย พอเราร่อนลงมากากเดนตัวนี้เนี่ย ถ้าเราจะเลี้ยงใหม่ เราก็เอาตัวนี้ไปนะครับ ไปเลี้ยงได้เลย อาจจะเอา มูลเนี่ยไว้สักครึ่งกะละมัง แล้วก็เติม bedding ลงไป นะครับ ตัวเล็กตัวน้อยนี้ก็จะกลายโต นะเป็นตัวใหญ่ไปเลยนะอย่างเงี้ยเห็นครับเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยเต็มหมดเลย นะท่านใดอยากจะลองก็ได้นะครับ อาจารย์ผมขอซื้อแบบไม่ร่อนนะก็ลองดูนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดี ถ้าไม่ร่อนเนี่ย ผมจะขายอยู่กิโลละ8 บาทนะครับ ถ้าซื้อเป็นตันนะ ถ้าซื้อเป็นกิโลนะก็แยกย่อยก็โลละ15 บาทนะครับ ท่านใดอยากจะลองตัวนั้นดูก็ได้นะครับ คือไม่ต้องร่อน ทีนี้ผมไปพาไปท่านไปดู นำท่านไปดูที่ยังไม่ร่อนนะครับ ที่ยังไม่ร่อน เนี่ยที่ผมตากไว้เนี่ยเนาะตากไว้ในร่มเนี่ยถ้ายังไม่ร่อนเนี่ยถ้าเราเปิดมาเห็นไหมครับ ตัวก็จะเยอะอย่างเงี้ย ถ้าท่านซื้อตรงนี้ท่านก็จะได้ตัวพวกนี้ไปด้วยเลย หรืออย่างกรณีนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ตัวเยอะแยะมากมายนะโลละ15 บาทเนี่ยได้ตัวไปด้วย แต่ว่า ถ้าเป็นไม่ร่อนเนี่ย มันคงจะแพ็คถุงนี่จะซีลไม่ได้นะครับ ตายหมดนะ ถ้าท่านซื้อก็จะต้องใส่ถุงปุ๋ยแหละนะมัดปากไปเลย เพราะว่าซีลแล้วตายแน่นอนนะพวกนี้ก็ต้องร่อนนะครับตามกติกา ตอนนี้คนนิยมให้ร่อนใช่ไหมครับ หรือเราเป็นคนสร้างค่านิยมก็ไม่รู้นะก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่ายังไงแล้วแต่ก็อยากให้ท่านทดลองนะครับ บอกว่าซื้อแบบไม่ร่อน หรือบางทีอาจจะเอาแบบกากเดนนะกากเดนก็คือที่เราร่อนออกมาแล้วนะครับ ที่เราร่อนออกมาแล้ว อย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี่คือกากเดนเห็นไหมครับสวยเยอะแยะเลย เนี่ยก็จะต้อง ตากแหละตากให้เขาหมาดๆไม่งั้นมันก็ร่อนไม่ได้นะครับเพราะมันเหนียวนะ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตัวนี้ยิ่งเยอะเลย เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้ก็เหมือนกันให้ดู เห็นไหมครับ เนี่ยโอ้โหตัวเยอะแยะมากมาย เนี่ยท่านจะซื้อแบบนี้ก็ได้เลยนะได้ทั้งตัว ได้ทั้งตัวและหัวใจของไส้เดือนไปเลี้ยง โดยไม่ต้องร่อนแหละเอาแบบนี้เลย แต่ให้มันหมาดๆกว่านี้สักหน่อยนะนี่มันยัง เหนืดๆอยู่ มันจะเอาเปรียบคนซื้อเกินไป <laughs> คือน้ำหนักมันเยอะ <laughs> พูดตรงๆให้มันหมังๆกว่านี้จังหน่อยเห็นไหมครับตัว ยาวชี้เลียดคาราถ้าซื้อไปอย่างเงี้ยโลละ15 บาทนะครับ ถ้าย่อยนะ ถ้า100 โลก็ สัก13 บาทก็แล้วกันเนาะนะ500 โลก็10 บาทนะ1,000 โลก็8 บาทนะยังไม่เคยขายไงเนี่ยคิดราคาขึ้นมาเลยเพราะว่าโดยปกติแล้ว ถ้าร่อนเนี่ยกิโลละ20นะ100 โลขึ้นไปโลละ15 500 โลขึ้นไปโลละ13ถ้า1,000 โลขึ้นไปโลละ10ทีนี้ถ้าไม่ร่อน นะไม่ร่อนโลละ15 บาท ขายปลีกนะครับ ถ้า100 โลก็โลละ13 บาทนะ500 โลโลละ10 1,000 โลโลละ8นะคงไม่ลืมเนาะ <laughs> เตือนตัวเองเนี่ยกูตั้งราคาเท่าไหร่วะงง <laughs> โอเคนะครับขอบคุณมากครับคลิปนี้ไม่สั้นแล้วนะ5 นาทีกว่าเลย ขอบพระคุณมากครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์ม 0818787089 ย้ำนะครับ 1-9 พฤศจิกายน 65 ห้างเทอร์มินอลนะครับ โคราชชั้นกีนะ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มบูธ22แล้วก็แบ่งให้น้องทัดไป1บูธคือบูธ24เชอร์ไบการ์เด้นนะครับอยู่ติดกันนะผมขายมูลไส้เดือนขายดินปลูกน้องเขาขายต้นไม้โอ้ยเข้ากันแป๊ะเลย วันไหนไม่อยู่ก็จะฝากน้องเขาเพราะว่างานเยอะ <laughs> โอเคนะครับ 0818787089 บุญรักของมิ่งสวัสดีครับ